Benz W124 นะฮะ เครื่อง 1J จานจ่ายนะครับ มาด้วยการเบาสั่นนะ แต่ตอนนี้ สตาร์ทไม่ติดละ กำลังจะเอาขึ้นมาเช็คนะ เดี๋ยวดูกัน ไม่เอาเลย เสียงเงียบเลยด้วยปั๊มตรงปั๊มติ๊ก โอเค เดี๋ยวผมจะไล่ระบบน้ำมันก่อนนะว่ามันมาไหม ไล่น้ำมันไล่ไฟออกหัวเทียนหรือเปล่านะครับไปทีละขั้น อาจจะมีเช็คโค้ดด้วย เอาละครับตอนนี้ผมมาเช็คไฟหัวเทียนนะ สรุปไฟไม่ออกนะเมื่อกี้ผมลองดูแล้ว ผมก็เลยมาลองไล่สาย จุดนี้ดูนะ ผมว่าผมเจอแล้วนี่ หลวมมาเลย โอ้โหแบบ หลวมด้วยแล้วก็ขี้เกลือเต็มเลยนะแบบดึงออกมาเลยเนี่ยสบายๆเลย เดี๋ยวผมจะลองจัดการจุดนี้ก่อนนะนี่สายที่มาจากคอยนะ เข้าไปจ่ายตรงกลางกะลานะเพื่อจ่ายออกทุกสูบนะ เดี๋ยวลองแก้ตัวนี้ดูก่อน ตอนนี้นะ ก็เช็คไฟออกจาก คอยนะก็ไม่มีไฟนะ สงสัยต้อง ไล่ระบบไฟที่กล่องแล้วล่ะ ไม่มีไฟออกหัวเทียนเลย ตอนนี้นะฮะเดี๋ยวจะ เช็คโค้ดนะ ถอดแบตไปแล้วเดี๋ยวมาดูกันใหม่ 1 2 3 4 1 2 3 4 5 6 7 4 7นะ 1 2 3 4 1 2 3 4 5 6 7ก็มีโค้ดเดียวนะโค้ด47นะ ดับกัน ถ้าเป็นโค้ด 47 นะฮะ จะเกี่ยวกับ นี่นะ TPS นะ เกี่ยวกับชุดลิ้นเร่งนี่แหละ ก็เดี๋ยวลองเช็คสายไฟดูก่อน ไม่ก็เดี๋ยวลองหาเซ็นเซอร์มาเปลี่ยนดู ตอนนี้ผมได้เซ็นเซอร์มาแล้วนะ เป็น ของเก่านะ ของคันอื่นนะ แต่ไม่เสียนะ ก็เดี๋ยวจะลองใส่ดูนะ ดูสิ จะติดไหม เพราะมันมีโค้ดเดียวเลยนะ เมื่อกี้นะฮะ เปลี่ยน TPS ไปตัวใหม่นะ ก็ยังไม่ติดนะ เหมือนเดิม ไม่มีการจุดระเบิด ถอดปลั๊กมาดู ก็นี่นะ ขี้เกลือเยอะ ขี้เกลือเยอะมากนะ เหมือนน้ำมันลงนะ จุดนี้ของ Benz W124 นะ นี่ สกปรกมาก ปลั๊กอีกตัว ประมาณนี้นะ ก็เดี๋ยวลองทำความสะอาดดูก่อน อาจจะเป็นที่จุดนี้ก็ได้ นี่นะ เปิดกล่องมาดูนะ น้ำเต็มเลยนะ สงสัยจะไม่พลาดแหละตัวนี้กล่อง โอเค เดี๋ยวเปิดแผ่นนี้ขึ้นมาดูอีกที นี่ครับ เปิดมาแล้วครับ โอ้โห น้ำเต็มเลยอ่ะ มันก็คงไม่ติดละ กล่องแน่ๆ รอบเนี้ย นี่ เดี๋ยวทำอะไรให้ดู นี่นะ โอ้โห น้ำเต็มกล่องครับ เข้าแล้วออกไม่ได้ด้วย มันจะติดได้ยังไง เอาละครับ เมื่อกี้นะ ผมก็เอากล่องไปทำความสะอาดดูนะ เอามาใส่ดู เผื่อจะดีขึ้น โอเค เดี๋ยวจะลองสตาร์ทดูใหม่นะ ไม่รู้จะช็อตไปแล้วหรือยังนะกล่อง ไม่ติด กล่องน่าจะพังไปแล้วนะ น่าจะช็อต ก็ เดี๋ยวต้องหากล่องใบใหม่นะ ก็เดี๋ยวหากล่องลองมาสลับดู เอาละครับ วันนี้ผมก็ได้กล่อง มือสองญี่ปุ่นมาแล้วนะ นี่ ส่วนกล่องเก่าไม่มีเบอร์แล้วนะ แต่ปลั๊กตรงนะ เดี๋ยวก็ลองใส่ดูสตาร์ท ถ้าสตาร์ทติด เดี๋ยวเอาไปลองวิ่งว่าเกียร์เข้าครบอะไรใช้ได้ ใช้งานได้ครบหรือเปล่านะ โอเค นี่ เดี๋ยวมาลองดูกัน เอาละครับ ตอนนี้ผมก็ใส่กล่องใหม่เข้าไปเรียบร้อยแล้วนะ รอบนี้ผม ใส่ถุงกันน้ำไปเลยนะ ถุงก๊อบแก๊บเลยนะ นี่ ห่อไว้ก่อน ก็เดี๋ยวมาลองสตาร์ทกัน จะติดไหม เติมเดียวติด เรียบร้อย ลองเร่งดู ก็ตามนี้นะ เปลี่ยนกล่องใหม่นะครับกล่องน้ำเข้านะ รุ่นนี้